ทุกวันนี้มีเกมมากมายให้เลือกเล่น จนไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรดี แต่ถ้าย้อนกลับไปในยุคเครื่องเกมฟามิคอมกำเงิน ยี่สิบ บาทเดินเข้าร้านเกม การเลือกเล่นเกมก็จะเลือกจากเกมที่เคยเห็นคนเล่นมาก่อน แล้วคิดว่าตัวเองน่าจะเล่นได้เหมือนกัน แต่เกมที่พลาดหรือนอกสายตา มันก็มีอยู่ไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว ติดตามชมไปพร้อมกันกับ ten Yard Fight เกมที่มักจะมากับตลับรวมเกมวันวานรีวิว อเมริกันฟุตบอล เป็นกีฬาที่สุดฮอตฮิตในฝั่งอเมริกามาอย่างช้านาน ในบ้านเราเรียกกีฬาชนิดนี้ว่ารักบี้ จึงไม่แปลกที่จะมีการนำกีฬาประเภทต่างๆ มาทำเป็นวิดีโอเกม Ten Yard Fight ก็เช่นกัน และเคยเป็นเกมบนเครื่องอาร์เคดมาก่อน เป็นเกมกีฬาที่วางจำหน่ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม โดยไอริม ตัวเกมนั้นออกแบบมาให้เหมือนกับอเมริกันฟุตบอล เป้าหมายหลักคือการทำทัชดาวน์ การเล่นนั้นมี ห้า ระดับความยาก ได้แก่ มัธยมปลาย วิทยาลัย มืออาชีพ เพลย์ออฟ และซูเปอร์โบว์ เนื่องจากว่าอายุของเกมนั้นมันดูไม่ค่อยจะยุติธรรมเท่าไหร่ หากจะวิจารณ์เกมนี้มากเกินไป เอาเป็นว่าในสมัยนั้น เทคโนโลยีก็ยังไม่ได้พัฒนาเท่ากับสมัยนี้ แต่เรื่องเสียงประกอบของเกมนี้มันช่างน่ารำคาญเสียนี่กระไร ปิดเสียงทีวีแล้วเปิดเทปเพลงแทนเลยดีกว่า ten Yard Fight เป็นอีกหนึ่งเกมที่มักจะรวมอยู่ในตลับรวมเกม และจัดอยู่ในประเภท ยี่สิบสี่ เค ก่อนที่ทาง Nintendo จะขอเครื่องฟามิคอมคืนโรงงาน เพื่อไปปรับปรุงให้เครื่องฟามิคอมเล่นเกมที่มีคุณภาพที่สูงขึ้น และมีเกมที่สมัยนั้นนิยมเรียกเกมระดับนั้นว่า สามร้อยหกสิบ เค แล้วกลับมาพบกันใหม่กับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเกมกับเราวันวานรีวิว